คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะกราบสวัสดีผมวัยรุ่นนะก็มาอยู่กันกับช่องราชาแปดของเราเหมือนเดิมนะครับผมนะอยู่กันกับเว็บไซต์ Goodbet711 นะครับผมนะ ลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะมา อยู่กับเซ็กซี่บาคาร่านะครับผมนะทุน 2,000 บาทนะ เล่นไม้ละ50 บาทนะครับผมนะทุนบางๆดูนะลองทุนบางๆดูบ้างนะครับผมนะ ทุนหนานี่ยับทุกทีนะครับผมนะทุนบางๆดูบ้างนะอ่ะ ขออนุญาตวางไปที่น้ำเงิน player นะครับผมนะเล่นไม้ละ50 บาทนะปิงปองเข้าพอดีนะ ไม่ใช่ปิงปองหมดพอดีนะครับผมนะเข้ามากราฟแท่งสลับนะครับผมนะ2แท่งสลับ2แท่งสลับนะครับผมนะ น้ำเงินน้ำเงินนะ1แท่งสลับเป็นแดงแดง1แท่งสลับเป็นน้ำเงินน้ำเงิน1แท่งนะครับผมนะอ่ะลองดูไม่รู้จริงหรือเปล่า มับเขาให้ มับเขาให้7แต้มสวย อ้าวเสมอ ได้ไงครับเนี่ย แม่อุตส่าห์มี7แต้มแล้วนะ จริงๆเลยเชียว เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับผมนะ เอาใหม่ จะไม่วางเสมอจะไม่วาง1:11จะไม่วางโบนัสอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะเพียวๆเลยนะ เอาแบบ dark ๆเลยนะครับผมนะ มา ขอสวยๆนะหมวยนะแหมลีลามันเยอะว่ะ มับโอ้โหขอหางใหญ่ๆแล้วกัน3แต้ม รอดโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไหนบอกเป็นแท่งสลับ <laughs> ไหนบอกเป็นแท่งสลับ อ่ะไม่เป็นไรทบนะครับผมนะ100 บาท ขออนุญาตทบ100 บาทไปที่ แดงแบงเกอร์แล้วกันนะครับผมนะวัยรุ่น ขอสวยๆขอสวยๆนะแบบ ปั๊บเลยนะแบบขอหางแดงยาวๆเลยนะหางแดงยาวๆก็ได้นะจะได้ลาก <laughs> นะครับผมนะจะได้ไม่ต้องทบบ่อยนะพอดีผมสายทบไงนะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับผมนะ <laughs> นะสายทบนะครับนะโอ้โห8แต้มต้องยอมแล้วแหละแบบนี้ โอ้ยนะครับผมนะบอกลากก็ไม่ลากนะ <laughs> อ่ะทบนะครับผมนะ200 บาท แม่จะรอดไหมเนี่ย เปลี่ยนตัวอีกแล้วโอ้โหนะ 200 บาทนะครับผมนะทบไม้ที่3 200 บาทไปที่ น้ำเงินเพลเยอร์นะครับผมนะ โอ้โหหางใหญ่ๆแล้วกันสวย6แต้มนะครับนะ อย่านะ โอ้โห โอ้โหนะครับผมนะสวยนะ สวยนะครับผมนะเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะ เพิ่งเล่นได้กี่ไม้เองเปลี่ยนตัวอีกแล้ว เล่นได้3ไม้เองเปลี่ยนตัวอีกแล้วนะ สักครู่นึงนะครับผมนะ มีการเปลี่ยนตัว แล้วก็มาถูกที่ถูกเวลาด้วยนะ <laughs> มา อ่ะมาอะไรดีวัยรุ่น อะไรดีกลับมาอยู่ที่ไม้ละ50 บาทนะครับผมนะ น้ำเงินก็ได้นะลองดูนะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะออกแดงนะแต่ผมก็ เสียวๆน้ำเงินอยู่เหมือนกันนะอ่ะลองดู มับนั่นไงไม่มีแต้ม โอ้โห5 แต้มนะอย่ากงนะอย่ากงนะ โอ้ยนะ สวยๆ แล้วผมไม่มีแต้มได้ไงวะเนี่ย นั่นไงออกแดงจริงๆด้วย โอ้โหนะครับผมนะทบอีกแล้วนะ สายทบนี่มัน อยู่ในสายเลือดจริงๆเลยนะครับ <laughs> นะ สงสัยจะไม่ใช่แล้วแหละราชาแปดข้าวหลามตัดนะสงสัยจะเป็นราชาไม้ทบซะมากกว่านะ แม่โดนใจจริงเลยชื่อนี้นะราชาไม้ทบนะครับผมนะมา ขอสวยๆนะมวยนะ บึ๊บ โอ้โห กี่แต้มนะ เสมอ โอ้ เขาไพ่มันลวนละเขาไพ่มันลวนละแบบนี้ยุ่งละ ยุ่งละแบบนี้ <laughs> ยุ่งละนะ เขาให้ลวนเลยแบบนี้แล้วไม้ทบด้วยผมจะไปต่อยังไงเนี่ย อ่ะ ย้ำที่เดิมแล้วกันไม่เป็นไรนะครับ ย้ำที่เดิมแล้วกันไม่เป็นไรนะลองดู มาขอสวยๆแม่ยืดเยื้อเหลือเกินในคลิปนี้นะ มับโอ้โห6แต้มนะ ไม่โอ้ย6แต้มยังโดนนะคิดดู วัยรุ่น <laughs> นะครับผมนะ6แต้มแล้วยังโดนแล้วจะรอดวะเนี่ย มาสลับก็สลับนะครับผมนะ200 บาทไปที่แดง แบงเกอร์เลยนะครับผมนะโอ้โหคนเล่นแดง 79% เลยนะ มาออกแดงเถอะนะครับผมนะเหนื่อยแล้วนะ <laughs> นะมา ให้ไวเลยให้ไวเลยหมวยลีลาเยอะว่ะ โอ้โห5แต้ม มันต้องอย่างนี้นะครับผมนะ <laughs> นะ ทุน 2,000 นะโอเคโอเคนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้นะกำไร100 กว่าบาทนะครับผมนะอ่ะเล่นสนุกสนุกขำๆนะครับผมนะอ่ะก็ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะท่านใดที่สนใจนะครับผมนะ ลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะ Goodbet 711 นะครับผมนะโอเคคลิปนี้ราชาแปดข้าวหลามตัดต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ